อ่ะสวัสดีพี่น้องชาวโลกทั้งหลายนะครับ วันนี้ วันที่ วันอาทิตย์ ที่ สิบห้า เออทำไมต้องเขียนเลขไทยเฮ้ย มีเลขไทยใช้ก็ใช้ดิ เราจะให้เขียนตอนไหนอะแทบจะไม่ได้ใช้กันเลยลืมนะ มกราคม มค หกหกอืม เอาเลขอาราบิกไปผสมด้วย อ่ะนะครับ เรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะครับเลขโทรศัพท์ จริงๆผมลายมือสวยมากนะ ได้รางวัลที่หนึ่งตอนมัธยมห้าปีซ้อนอ่ะเออ เมื่อวานนี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับ บุคลิกของตัวเลขนะครับ ลักษณะของตัวเลขมันจะเป็นยังไงนะครับความเด่นชัดความ ข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยใช่หมดนะครับแต่เนี้ย จะลงลึกแล้วครับลงลึกเข้าไปหมายถึงว่า เลข ที่มัน ปรากฏอยู่ในเบอร์ท่านนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์อะไรนี้ ผมไม่เอานะครับผมเอาเจ็ดตัวหลัง เอาเจ็ดตัวหลังนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเอาเจ็ดตัวหลังนี้นะครับอันนี้ไม่เอานะครับ ก็ตามลำดับเลยดีกว่าตามลำดับเลยดีกว่านะครับ คู่ของ ศูนย์ ศูนย์คือมันจะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์อะไรมันจะความหมายเดียวกันนะครับสลับไปสลับมาก็คือความหมายเดียวกันนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่อง มาพูดเลขศูนย์ศูนย์นะครับ ก็คือที่ผมบอกมฤตยู เขียนผิดละมึง มฤตยูความดำมืดนะครับพวกนี้ชอบทำตัวลึกลับ นะครับหมายถึงว่าบุคลิกของไอ้คู่ไอ้คู่นี้นะเออ ภาพรวมโดยภาพรวมก่อนนะครับก็จะเป็นที่อะไรที่ลึกลับ ซับซ้อนรักอิสระ นะครับ ความเป็นส่วนตัวสูงสูงปี๊ด สูงปี๊ดเลยอ่ะ อย่ายุ่งกับกู เก็บตัวพวกนี้จะเก็บตัวนะครับเก็บตัว ใจร้อนเก่งเรื่องปกปิดเรื่อง ข้อมูลอย่างเงี้ย ลวงลับพางพางลวงลับอะไรก็แล้วแต่นะครับ สติปัญญาดีแต่ไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> เมืองเขาอ่ะคือไม่ได้โง่เรื่องสูตรไม่ได้โง่แต่ว่าความคิดไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับชอบคิดต่างชอบคิดอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นซึ่งมันก็จะโดดเด่นนั่นแหละที่ต้องการเพราะว่า อยากโดดเด่นก็ต้องแตกต่างเป็นกฎธรรมชาตินะครับ บางครั้งก็ชอบ แบบว่า ท่องโลก คือคนที่ได้มีเบอร์ศูนย์ศูนย์เนี่ย ถ้าคุณใช้นานเกินเป็นหลักหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ย โดยสถิติแล้วอ่ะ คือเหมือนคนคนเนี้ยได้ผ่านความเป็นความตายแบบใกล้เฉียดตรงเฉียดตายชีวิต ระห่ำชีวิตดิ่งนรกตกขีดแดงมาตลอดนะครับ มันมีอะไรที่คาดเดาไม่ได้คาดเดาไม่ถึงนะครับคาดเดายาก ว่าจะเจออะไรแม้แต่ตัวของมันเองมันก็ยังจะคาดเดาอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย นะครับ ไปไหนอยากทำอะไรก็ทำแต่มีแผนลึกลับตลอดจะมีใครรู้ล่วงหน้าได้เดายากคาดไม่ถึงเก็บซ่อนความรู้สึกความวุ่นวายสับสนไว้ข้างในอ่ะอื้อ ก็แปลว่าข้างในอ่ะมันเน่า <laughs> เหมือนจะดีแต่จริงๆอ่ะสะสมความเน่าไว้ นะครับ ไม่เคยกลัวอะไรเพราะเรื่องติดตรงติดตายเป็นเรื่องเฉยๆไปแล้ว ผมเคยดูเบอร์ให้คนที่มีเบอร์แบบเนี้ย แทบจะทุกคนเลยเป็นคนที่ดื้อและเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับแต่ว่า เชื่อเถอะ <laughs> เพราะคุณพูดถูกเออมันก็ต้องเชื่อนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนเบอร์ไม่คิดอะไร ถ้าไม่เปลี่ยนเบอร์ จะทำไงได้คะหมอ ไม่เปลี่ยนเบอร์ก็เปลี่ยนสันดานไงให้เข้ากับเบอร์ไงอันไหนเปลี่ยนง่ายกว่าก็เปลี่ยนอันนั้นสิครับเออ สิ่งที่คาดไม่ถึงเจอมานับไม่ถ้วนแล้วแต่ไม่ได้กลัวบางทีก็รู้สึกว่ามีลางสังหรณ์หรือมีเซนส์สัมผัสแม่นกับสิ่งลี้ลับหาคำตอบหาอธิบายได้ยากรู้สึก ได้ถึงพลังงานบางอย่างอันนี้หรือจะไม่ขออยู่ <laughs> มีส่วนเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างเผ่าพันธุ์ก็ได้นะครับอ่าตอนนี้ ต่อมาเรื่องของอาชีพ อ่าอาชีพของคนที่มีเลขศูนย์ศูนย์นะครับอยู่ในเบอร์อยู่ในเจ็ดตัวหลังนะอืม เจ็ด ตัวหลังนะนี่นะเขียนให้ชัดเจนนะ ไอ้นี่สามตัวหน้านะไม่เอานะเจ็ดตัวหลังมันจะศูนย์อยู่ตรงไหนอ่ะ ยังไม่ต้องไปลึกกับมันเอาแค่ความหมายซะก่อนนะครับ อาชีพทำได้อย่าง อยู่นะหลายๆอย่างอยู่นะแต่ส่วนใหญ่เป็นอาชีพที่เขาไม่ค่อยทำกันนะครับพวกศูนย์ศูนย์นะอ่ะเก็บขยะอืม สับปะเลออย่างเงี้ยอ่ะ เอาไหมอ่ะ หมอผีอย่างเงี้ย <laughs> นักผจญภัยเออนักผจญภัยแบบไม่กลัวไม่รู้เหนือรู้ใต้ไปได้หมดไม่กลัวนะครับ อะไรที่มันลึกลับซ่อนเงื่อนอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ จราชน สายลับ ทนายความก็ได้นะจริงๆอ่ะ เลขศูนย์มันจะเก็บความลับลงความลับได้ดีนะครับต่อมาเรื่องการเงินการเงินก็ หาได้คล่องนะครับหาได้ง่ายตามใจต้องการนะครับมันอยู่ที่ว่า อยู่ที่ อารมณ์กูหรือกูจะจะทำหรือไม่ทำ เออ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับได้มาง่ายแล้วก็ยังหมดออกง่ายๆด้วยไม่เก็บนะครับเลขศูนย์เป็นเลข เป็นเหมือนเป็นเลขไวรัสอะเชื้อโรคอะมันไม่ติดเลขไหนเลขนั้นก็เสียนะครับ เรื่องการเงินนี่เสียแน่นอนทรัพย์รั่วทรัพย์ละลายแน่นอนนะครับหาได้ ก็หายง่ายเออนี่คือการเงินของศูนย์ศูนย์นะครับเรื่องความรักอ่ะต่อมาเรื่องความรัก อย่าได้คาดหวัง อย่าคาดหวัง ว่าข้าพเจ้าจะนิ่งอย่า เพราะความอารมณ์เพราะอารมณ์มันปั่นป่วนมันปรวนแปรอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าหลงรักใครจริงๆขึ้นมาก็จะ เกาะคือเขารักจริงนะครับรักใครรักจริงนะครับรักไม่เผื่อเลยด้วยรักจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ อืมไม่มีการแบบปากหวานก้นเปรี้ยวอะไรไม่มีครับตรงๆซื่อๆถ้ารักจริงๆก็ รักเกาะเหนียวแน่นขี้หึงขี้หวง เหมือนประมาณว่า รักแรงเกลียดแรงนะครับความรักของคนที่เป็นศูนย์ศูนย์ รักแรง เกลียดแรง มานะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพ โรคเวรกรรมเลย แน่ๆเลยเพราะว่ามฤตยูผมบอกแล้วมันดำปีใช่ไหมมันไม่บอกหรอกว่าอะไรจะมาเตือนมาอะไรเมื่อไหร่ไม่มีเหตุไม่มีผล บางทีก็โรคเวรโรคกรรมเนี่ยอะมะเร็งแน่ๆ อันเดียวพอ มันมีเยอะ เนื้องงเนื้องอกอะไรส่วนๆที่มันขาดขาดมันเกินเกินเนี่ยใช่หมดพิกงพิการเนี่ยก็ได้นะครับ และที่สำคัญ อันตรายอีกอย่างหนึ่งที่ยังมีอยู่ก็คือโดนคุณไสยโดนมนต์ดำโดนอะไรพวกนี้นะครับนี่คือเรื่องสุขภาพนะครับ โถชีวิตน่าสงสารมากนะครับ อ่ะนี่คือความหมายที่คุณมีเลขศูนย์ศูนย์อยู่ในเจ็ดตัวหลังของคุณมันจะแปลว่าอย่างนี้นะครับศูนย์ศูนย์อ่า อยู่ในเจ็ดตัวหลังของคุณนะครับ อ่านะครับ อันนี้คือ ภาพรวมโดยสถิตินะครับที่จะบอกไว้หมด อาชีพการเงินการงานสุขภาพความรักอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ อ่ะคนที่อะไรอ่ะ คนที่มีเลขศูนย์ศูนย์อยู่ในเจ็ดตัวหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะ ใครมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเบอร์โทรนะครับก็ นะครับ อย่างเบอร์ผมเนี่ย ไม่ต้องละเบอร์ผมผมบอกไปแล้วเมื่อวาน อ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้นะครับก็ติดตามรับชมกันต่อไปแล้วก็ จะสอบถามมันเป็นการส่วนตัวหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับยินดีที่จะให้ท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในอยู่ในช่องของผมนะครับท่านคือผู้มีพระคุณนะครับมีท่านผมก็จะมีอาชีพจะมีรายได้ นะครับ แล้วผมก็จะยืมตังค์ <laughs> ผมก็จะยืมตังค์ ถ้าไม่ให้ผมก็จะนาด้านเปิดบริจาค เพื่อช่วยเหลือชาวโลกอ่ะนะครับอันนี้ประมาณนี้นะครับก็ ไม่ต้องยืดยาวอะไรกันมากมายนะครับบางอย่างก็ยืดยาวมันอยู่ที่ว่าจะคิดอะไรพูดอะไรแค่นั้นแหละก็ขอทุกท่านมีความสุขนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงนาทีนี้ขอมีความสุขอ่า อ่าพบแต่สิ่งดีๆนะครับรักตัวเองมากๆผมย้ำเลยรักตัวเองมากๆดูแลตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็คนที่คุณรักครอบครัวคุณคนที่เขารักคุณหรือคุณรักเขาคุณก็คุณดูแลเขานะครับ อย่าสร้างบาปสร้างกรรมเพิ่มสร้างบารมีนะครับสร้างบารมีเยอะๆนะครับคนที่มีเลขนี้อยู่มีอยู่ในเบอร์สร้างบารมีเยอะๆอืมสวดมนต์ทำบุญทำทานให้เยอะๆเขาเรียกว่าโรคเขาเรียกว่าเลข เลขติดกรรมนะครับอันนี้คือเลขติดกรรม นะครับ นะครับ เลขติดกรรมคือแม่งมีกรรมอ่ะคนที่มีกรรมมาอยู่ๆก็โดนเอามาใช้เนี่ยอยู่ๆก็ไปซื้อมาอยู่ๆเขาบอกเลขมงคลก็ให้มานั่นแหละเลขมันติดกรรมมันจะนำพาให้ชีวิตเรา ผมว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆที่มันมีผลกับชีวิตเพราะว่าเราใช้มันตลอดเนี่ย เอาโดยทั่วไปคนอ่ะสิบสองชั่วโมงเนี่ย ที่ลืมตาตื่นเนี่ยโดยสถิติเนี่ย ถามจริงเหรอว่าอยู่กับมันกี่ชั่วโมง ในสิบสองชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยก็แปดถึงเก้าชั่วโมงแล้วถูกปะเออเพราะฉะนั้นมันมีผลแทบทุกอย่างครับครับ แล้วเบอร์โทรมันก็เหมือนรหัสมันเหมือนรหัสสัญญาณนะครับรหัสสัญญาณนะครับ เลข เอ ที เอ็ม ถ้าคุณจะใช้เป็นรหัสอะหลีกเลี่ยงห้ามใช้เลยครับ ไม่เหลือแน่โดนโกงโดนแฮ็กแน่ๆห้ามใช้เด็ดขาดที่มีเลขศูนย์เนี่ยห้ามใช้ เลขศูนย์ ในรหัสใดๆทั้งสิ้นนะครับห้ามใช้เด็ดขาดเลขศูนย์ อ่ะนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนแล้วก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดทุกสิ่งทุกอย่างที่กดได้นั่นแหละกดให้ผม เพื่อติดตามรับชมรับฟังกันให้ช่องมันเติบโตนะครับผมต้องการสร้างบารมีต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เขาลำบากนะครับ ที่ไม่รู้เรื่องอะไรบางอย่างครับวิธีคิดวิธีทำนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งจิต ตั้งใจทำในหน้าที่นี้นะครับก็ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ